อาหาร 5 ชนิดที่ช่วยให้ผิวของเราสวยใสห่างไกลสิวฝ้าและริ้วรอยก่อนวัย อย่างแรกเลยนะคะก็คือมะเขือเทศค่ะ ตัวนี้เกดแนะนำมากๆเลยเพราะว่ามันช่วยได้หลายๆอย่างทั้งเรื่องของสิวเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำแล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยด้วย เอาง่ายๆเลยใครอยากสวยอยากใสนะคะมะเขือเทศเนี่ยตอบโจทย์มากๆเพราะเขามีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วก็ไลโคปีนที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ย ช่วยซ่อมแซมเมื่อเราเจอพวกแสง UV ก็จะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นอ่อนวัยด้วยค่ะ2นะคะก็คือปลาทะเลต่างๆพวกปลาเนี่ยจะอุดมไปด้วยโอเมก้า3ทำให้เราเนี่ยได้รับพวกคอลลาเจนด้วยผิวของเราก็กระชับขึ้นนะคะใครที่เป็นสิวมีผิวระคายเคืองง่ายๆก็แนะนำปลาทะเลเช่นปลาทูน่าปลาแซลมอนแต่ต้องเลือกนะคะแหล่งที่เรากินเพราะว่ามันมีสารพิษตกค้างหรือว่าสารพวกโลหะหนักก็ต้องระวังเรื่องตรงนี้ค่ะ 3ถั่วต่างๆถั่วต่างๆในที่นี้คือถั่วแอลมอนด์ถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองหรือว่าเมล็ดทานตะวันธัญพืชต่างๆพวกนี้มีประโยชน์นะคะเพราะได้ในเรื่องของโปรตีนที่มาจากพืชโปรตีนพวกนี้ทำให้ผิวของเราเนี่ยก็คือช่วยต้านพวกสารอนุมูลอิสระทั้งหลายช่วยในเรื่องของป้องกันแสง UV ทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้ช่วยลดจุดด่างดำต่างๆได้ค่ะ4นะคะโยเกิร์ตโยเกิร์ตนี่ดีเพราะว่ามันเป็นโปรไบโอติกเราก็จะต้องดูแลเรื่องของลำไส้เช่นกันเพราะว่าการขับถ่ายเนี่ยสำคัญมากๆถ้าเราขับถ่ายไม่ดีส่งผลกับผิวลำไส้ไม่ดีนี่ผิวออกเลยนะคะว่าผิวของเราจะไม่สดใสไม่เปล่งปลั่งดังนั้นก็ต้องดูแลลำไส้ของเราด้วยให้ขับถ่ายได้ทุกวันโยเกิร์ตเป็นตัวช่วยแต่แนะนำนิดนึงต้องเป็นโยเกิร์ตที่ไม่หวานไม่ใช่โยเกิร์ตที่ไปใส่ผลไม้เชื่อมนะคะอันนี้ไม่ดีแน่นอนเพราะเราจะได้น้ำตาลเข้าไปด้วยแนะนำเป็นกรีกโยเกิร์ตค่ะที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลก็จะดูแลทั้งลำไส้ด้วยได้เรื่องสุขภาพด้วยและสุดท้ายนะคะข้อที่5ก็คือนมถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองตัวนี้ที่แนะนำเพราะเป็นแหล่งโปรตีนเช่นกันแล้วก็นมถั่วเหลืองเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงที่ได้เข้ามา ตัวนี้ไฟโตเอสโตรเจนนะคะก็จะทำให้ผิวของเราเปล่งปลั่งขึ้นสัมผัสนุ่มนวลขึ้นเหมือนสาวๆคนที่อยู่ในวัยทองหรือว่าวัยที่ค่อนข้างขาดฮอร์โมนนมถั่วเหลืองก็เป็นตัวช่วยค่ะดื่มแล้วก็ได้ในเรื่องของแคลเซียมจากเรื่องของ ทำให้ผิวเรานุ่มเด้งใสค่ะ ปรารถนาดีจากKETHYนะคะในเรื่องของอาหารเราดูแลแล้วน้ำ